วิภานะคะขอเหนียวกลางเป็นคนนครราชสีมานะคะโดยกำเนิดแต่มา ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพนะคะได้ประมาณ6 ปี6 ปีนะคะย้ายมาประจำที่กรุงเทพ6 ปีแล้ว ต้องขอขอบคุณสำหรับพี่โอแล้วก็บริษัทนะคะสยามนิวตร้า ที่ได้ มอบสิ่งดีๆให้นะคะก็คือสินค้าเช่น ตัวโฟแลตนะคะที่ลองได้ทานเลยนะคะสืบเนื่องมาจาก เราเคยผ่าตัดเรื่องของ เนื้องอกที่มดลูกมานะคะแล้วพยายามหาสินค้า หาอะไรมาหลายๆอย่างว่าจะมีตัวไหนที่ช่วยในเรื่องของการที่แบบฟื้นฟูเรื่องของ จุดที่เราเคยผ่าตัดมาเพราะว่าอาการเนี่ยมันจะเป็นแบบ คือยกของหนักไม่ได้แล้วมันจะมีอาการเจ็บที่แผล แบบเจ็บแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีอยู่ตลอดจะทำงานหนักมากไม่ได้เลย อีกเรื่องนึงก็จะเป็น เรื่องของข้อเข่า อายุน้อยนะคะแต่ว่า <laughs> ข้อเข่าก็คือเคยรถล้มมา แล้วมันเกิดการอักเสบที่เข่าเวลานั่งรถทัวร์ไปนานๆเวลาไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ ประมาณ10 ชั่วโมง15 ชั่วโมงอย่างนี้ค่ะต่อครั้ง จะลงจากรถทัวร์เนี่ยจะค่อนข้างที่ปวดขามากปวดเข่ามากแทบเดินไม่ได้เลย ก็คืออยากหาอะไรก็ได้ค่ะที่มาช่วยในเรื่องของตรงนี้เพราะว่าเราเดินทางบ่อย ก็เลยรู้จักบังเอิญรู้จักกับ พี่โย โดยบังเอิญเหมือนกัน ไม่รู้อะไรทักพาเหมือนกันนะคะอันนี้ ก็คือพี่โยพอแบบพูดคุยกันสักพักนึงพี่โยก็เลยแนะนำว่า กล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ ก็ตอนแรกยังไม่กล้าเปิดใจเหมือนกันนะคะแต่เคยรู้สรรพคุณของตัวน้ำมังคุดแต่ไม่ใช่ของสยามนิวตร้านะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยอยากลองทานทีเนี้ย ก็เลยลองเปิดใจไหนๆก็อีกอย่างหนึ่งเป็นช่วงที่โควิดระบาดด้วยตอนนั้น แล้ว เราต้องอยู่บ้านจะทำยังไงอ่ะเพื่อให้ตัวเองได้แบบมีอะไรก็ได้ที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายตัวเองไม่ให้มันเจ็บหรือมันช้ำไปกว่านี้ค่ะ ก็เลยลองเปิดใจลองรับมาทาน ชุด น่าจะเป็นชุด 6,500 ชุด 6,500 นะคะ ก็ทานไปเดือนนึง แล้วอาการเริ่มปวดเข่าหลังจาก ที่เราเดินเขาเรียกว่าอะไรเดินลงบันไดเดินขึ้นบันไดชั้น2นะคะ เอ๊ะทำไมมันไม่เจ็บ มันไม่เจ็บนะมันไม่เจ็บเหมือนเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นดีขึ้น อาการเจ็บที่แผลที่เราเคยเป็นที่แผลผ่าตัด เฮ้ยมันก็ไม่เจ็บแล้วอ่ะจากเวลายกของหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลายก พวก น้ำที่เป็นแพ็คๆทีละ 2-3 ตั้งอะไรอย่างเงี้ย 2-3 แพ็คพร้อมๆกันเอ้ยมันไม่เจ็บแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นตัวนี้จริงๆที่ช่วยเราได้ในระยะเวลาตอนนั้นยังไม่ถึงเดือนนะคะที่รู้สึกกับตัวเอง ทีนี้ก็เลยอ่ะ ไหนๆก็นี่ละเอาส่วนที่เหลือ ที่ยังพอมีอยู่แล้วก็ประสานงานกับพี่โอว่ารบกวนให้ส่งสินค้าตัวนี้ไปที่บ้านให้พ่อหน่อยได้ไหม ให้พ่อ ก็เราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะช่วยเรื่องอะไรได้บ้างแต่ว่าเราอยากช่วยให้พ่อเราร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านทำงานก่อสร้างมาแล้วก็ค่อนข้างใช้แรงงานค่อนข้างเยอะ ก็อยากดูแลท่านโดยที่เราไปเองไม่ได้ไงคะ พอทานไปสักพักนึง เริ่มครบ1 เดือน ท่านบอกกับเราแบบร้องแบบ ร้องทักขึ้นมาเลยว่า เฮ้ยน้อยหน่อยคือแบบเรียกลูกกันแบบวิดีโอคอลกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พ่อมองเห็นแล้วนะ พ่อไม่ต้องใส่แว่นแล้วนะคืออะไรพ่อก็เลยร้องถามพ่อกลับไปแบบนี้พ่อบอกว่า ตาพ่อที่เคยเป็นต้อเนื้อ มา 7-8 ปี9 ปี พ่อไม่ต้องไปลอกตาพ่อไม่ต้องใส่แว่นพ่ออ่านหนังสือเขียนหนังสือได้โดยที่ไม่ต้องเดินหาแว่นอะไรแล้ว บอกไม่จริงเหรอพ่อบอกทักกับก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ทานโฟแลกเนี่ยค่ะ พ่อแบบ แล้วแกจะต้องลุกเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างแกจะต้องแบบคลำหาสวิตช์ไฟที่แบบ ที่ผนังอะไรเงี้ยที่ติดไว้แต่ที่วันนี้แกบอกเลยว่าพ่อก็ไม่ต้อง เดินคลำหาแล้วแล้วพ่อมองเห็นสวิตช์ไฟโดยที่ไม่ต้องไปแบบไปคลำอีกแล้วบอกเฮ้ยพ่อมันดีขนาดนั้นเลยเหรอพ่อทานไปแค่แบบ ขวดเดียวเองนะ บอกอย่างเงี้ยบอก โอ้พ่อเห็นแล้วพ่อแบบเห็นชัดแล้วบอกอย่างเงี้ยบอกโหเป็นอะไรที่แบบรู้สึกแบบดีมากเลยค่ะตอนนี้ ก็แบบดูพ่อแบบดีแล้วที่พ่อรู้สึกอย่างนี้ก็เลยบอกทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอยากแบ่งปันมากขึ้น หลังจากนั้นมาก็จะมีป้าคือพี่สาวพ่อข้างๆบ้านแกเป็นแผล เกิดจากอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะมันเป็นจ้ำๆอยู่ที่ขาที่ไหล่แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบกึ่งๆที่เป็นแบบสะเก็ด เราก็เลยบอกโอ้โฟแลก ที่เคยฟังในเล่าข่าวอะค่ะ เฮ้ยโฟแลกเราก็ช่วยเรื่องนี้ได้นะงั้นก็เลยให้พ่อบอกให้ป้าทาน แล้วก็ทาด้วย สรุปค่ะคุยกันเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาถามพ่อว่าเป็นยังไงบ้าง พ่อบอกว่าพ่อมองไม่เห็นแผลป้าแล้วเห็นแผลป้าแล้วนะ หายแล้วพ่อบอกแบบนี้ค่ะ บอกโอ้โหแบบ อันนี้ยิ่งดีใจอีกเลยเพราะว่าช่วยป้าให้แบบป้าไม่ต้องมาทรมานว่าต้องมาเกาต้องมาคอยกังวลเรื่องแผลที่จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะอยู่ดีๆมันก็เป็นขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน มีอีกอันนึงที่ประทับใจก็คือ เขาเคยติดโควิดมา แล้วปอดเขาอักเสบค่อนข้างหนัก แล้วก็มีอาการภูมิแพ้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ เขาเป็นหอบ อย่างเดียวค่ะเป็น ทูโกเป็นทูโกหนึ่งกล่อง แต่เขาบอกว่าเขาเริ่มหายใจโล่งขึ้น อาการภูมิแพ้ของเขาก็ไม่ค่อยเป็นแล้วเขาหายใจสะดวกขึ้นไม่เหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแนะนำต่อว่า งั้นลองให้ตากับยายที่บ้านทานไหม เราก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ลองก็ได้ตอนแรกก็แค่แบบลองเฉยๆแค่นั้นเอง แต่ผลปรากฏว่าทานได้แค่4 วันค่ะ ตายาย ลูกดวงตาของแกนะคะเริ่มมีขี้ตาเริ่มอะไรเนี่ยออกมาเยอะขึ้น แล้วก็ ทำให้คือพ่อกับ แม่กับลูกเนี่ยเขาคุยกันแล้วเขามาเล่าต่ออีกทีหนึ่งก็คือ บอกว่า แม่เริ่มมองเห็นแล้วนะ จากต้นไม้ที่เป็นลางๆคือแม่มองเห็นเป็นต้นไม้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้อันนั้นเรายิ่งดีใจใหญ่เลยค่ะเพราะว่าอุ้ยได้ช่วยแกเหมือนแบบ ได้ช่วยทำให้แกมองเห็นอีกครั้งอะค่ะแล้วตอนเนี้ยก็เป็นการที่ทางตาทางคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัดเริ่มบอกต่อแล้วค่ะตอนนี้ ค่ะก็เป็นความประทับใจที่แบบ อยากทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางสยามนิวตร้าขอบคุณทาง พี่โยแล้วก็ เฮียชันทิพย์นะคะ ที่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดค่ะอันนี้ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะรู้สึกแปลกใจแต่ดีใจลึกๆค่ะว่าโอ้ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้หรือสิ่งที่เราได้แบ่งปันไปก่อนหน้านี้ค่ะจะเกิดผล คือทำให้ผู้คนเขาเริ่มสนใจที่จะหันมาทาน โฟแลกหรือสินค้าของสยามนิวตร้ามากขึ้นนะคะแล้วก็ มันก็จะทำให้ เป็นการขยายโอกาสให้คนที่อยู่แบบต่างจังหวัดอยู่ในพื้นที่ห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ทานตัวนี้เพื่อดูแล ร่างกายแล้วก็ ญาติพี่น้องของคนที่เขารู้จักอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะได้บอกต่อแล้วก็อนาคตมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัว เป็นธุรกิจในการขยายธุรกิจให้กับพวกเขาเหล่านั้นด้วยค่ะอันนี้ก็ ดีใจค่ะดีใจ แบบลึกๆอยู่เหมือนกันค่ะแบบแปลกใจอีกเหมือนกันคือมายังไงไม่รู้ค่ะทีเดียววันเดียวแบบรัวๆขนาดนี้ค่ะ ค่ะ
11 จุดใช่ไหมคะคุณวิภาวันนี้
12ค่ะ
12โอ้เพิ่มมาอีกหนึ่งรายการเนาะ
ค่ะ รู้สึก จะมีเพิ่มอีกค่ะเดี๋ยวต้องไล่อีกวันนี้เย็นนี้มีอีกค่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่งส่งไปแค่ 12
โอ้เยี่ยมมาก